เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาที วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดหนองแดง อำเภอนาเชือก ทรงประกอบพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธสิริเกษตร และทรงเททองหล่อพระเกศ ซึ่งหลวงปู่ขำเกสาโร เจ้าอาวาสวัดหนองแดง พระมหาเถระที่มีอายุพรรษามากที่สุดรูปหนึ่งของจังหวัดมหาสารคาม มีดำริให้จัดสร้างขึ้น เพื่อนำรายได้จากการเช่าบูชา ใช้รักษาผู้ป่วยยากไร้ พระภิกษุอาพาธ และสนับสนุนการดำเนินงานของโรงพยาบาลนาโพธิ์ ซึ่งอยู่ห่างจากวัดหนองแดงไปประมาณ สิบแปด กิโลเมตร โรงพยาบาลนาโพธิ์ ตั้งอยู่ที่อำเภอนาโพธิ์ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด สามสิบ เตียง ดูแลรักษาสุขภาพประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ปัจจุบันได้น้อมนำพระราชดำริด้านการดูแลสุขภาพประชาชน ส่งเสริมพัฒนาเด็กในพื้นที่ห่างไกลให้เติบโตสมวัย อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข รวมถึงดูแลผู้สูงอายุให้มีสุขภาพดีทั้งกายและใจ สำหรับพระพุทธสิริเกษตร มีขนาดหน้าตัก ห้า นิ้ว จัดสร้างขึ้น เจ็ดสิบ องค์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสที่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากนี้ยังจัดสร้างวัตถุมงคล เหรียญที่ระลึก รุ่นทูลเกล้า จำนวน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธย สธ ประดับบนเหรียญที่ระลึก เพื่อความเป็นสิริมงคล เพชรนภา กฤติยาวรรณ ห้าทับสอง สิบเจ็ดข รายงาน